สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับสู่ไอแลนด์ แต่งแล้วโอ้หน้ามึงติ่มขนาดนี้บอกแต่งแล้วเหรอ ได้แค่เพื่อนก็ดีเท่าไร แม้จะได้แค่เพียงใกล้กัน ใครคนนั้นคงไม่ว่า
มากินเบียร์แล้วปะ
ช่วยไม่ได้เธอรักเขาก่อน
ไม่มีใครเข้ามาเลย
ใจเย็นมันค้างตรงเนี้ยมีคนเข้าเมนอะไรบ้านรัวๆเห็นปะน่ะ
ไม่ใช่บอท
บอดพ่อมึงอะ เหี้ย บอดพ่อมึงกับ
บอทมีแต่บอท
นุกแก่แก่
เนี่ยเห็นป่ะเฮ้ยไอ้บอทด่าจะเป็นด้วย
เหี้ยบอดมันรู้งานนะ ไม่ให้เธอรับรู้ได้เฮ้ย ประมูลเสื้อตัวนี้
ไอ้สัส
เฮ้ยกูมีเสื้อประมูลนะเว้ย
เช็ดกล้องหน่อยเขาว่างั้น
เจ็ดกองหน่อย
ไม่ใช่มันเป็นแสงนอกมันเช็ดดิก็มันแตกไม่หน้าจอมันแตกไอ้ฟิล์มมันแตก
เออแตกเกี่ยวเปล่าวะ
ใช่ใช่
ไม่ไม่โดนกล้องไอ้เขียว
ไม่รู้ กล้องมันอยู่ไหนอันนี้เหรอ
กล้องอยู่ฝั่งนึงเออ
อ๋อ
กล้องอยู่นี่ไหนวะ
กล้องอยู่ไหนพี่
อยู่นี่
นี่กล้องอยู่นี่
นี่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 ตรงนี้เออนั่นแหละ แม้มันเป็นไอ้นี่กลางบ้านพอดี
อืมเออมันเป็นไฟนี่มั้งไฟมัน
เนี่ยอีกเป็นซองซองอย่างนี้ต้องส่องหน้าลงมาเนี่ย เออเห็นไหม
เออว่ะพี่
มันต้องเอาไฟลงมาเนี่ยมันส่วนไฟ ไม่เดี๋ยวพี่ทำให้ลบ
ไหนไหนพี่อ่ะ
ไอ้นี่มันอะ
มึงทำเหี้ยอะไรอ่ะ ไม่ได้ดีไม่ได้ดีขึ้นเลย
พี่นุกหน้าบัก
บ้าพอ นี่ไง นี่ไง
อ๋ออ๋อให้มันอยู่ข้างหน้าเดียว
ได้
อ่ะพี่จะแถลงอะไรไหมเหรอ
อะ
แถลงอะไร
พี่จะแถลงเรียกใครมานะ
ไม่เรียกครับไม่เรียก
อ๋อโอเค
อ๋อเรียกเด็กเหรอเรื่องเรียกเด็กเหรอ
คือไลฟ์สดมึงแต่ใส่หน้าพวกกู เพื่อ นะ ทำขี้เกลือเหรอวะ
ดุกวอลลุ่มสองว่ะ
ดุกวีสอง
เออมาแทนดุกได้เลย
เซตตำรวจมากี่คนครับคืออะไรพี่
เซตตำรวจใครวะ
ไม่รู้พี่
ก็มีไอ ไอปอโต้ไง
พาชมหน่อยเหรอ
ฝนตกครับตอนนี้
ฝนตกกันดิ
ลลงไปเล่นน้ำไหมพี่
ไม่ดีพี่ว่าไม่ดี เดินไปนู่นไหมล่ะ
ไม่ฝนมันตก
เผื่อเป่าหัวอยู่อ่ะ
กับ
มึง
ฮะ
มึงคิดได้ไงวะ เฮ้ยมีใครโอนเข้ามาหมื่นนึงอะน่ะ
ฮะ
เคพัทน่ะ
อืม
เด้งอ่ะ
น่าจะไม่ใช่พี่ บูทลมโชว์หน่อยพี่นก
โอ้
เอาดิบูเอาดิเบียวหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเว้ย เอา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 
หลายเด้งอะไรพี่เขียวจะให้หนูไปหากี่โมงคะ
อืมไม่ใช่
เฮ้ย
เอ้า ไอ้เขียวมึงดิวไว้เหรอ
เฮ้ยเขียว
ไม่ใช่ ผมปิดการแจ้งเตือนไว้พี่
ปิดอะไรน้องเมเปิลเด้งมันเนี่ย
เมเปิลไหน
เนี่ยไอ้จะเรียนปะ
เด็กพี่บ้าเมเปิล
ชื่อ ชื่อใครหรือเปล่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็
เอาพี่นุกไปไหน พี่นุก เอ้ยพี่นุก
อะไรอะ
พี่นุกทำอะไรเมื่อกี้
บริหารเอวเฉยไม่มีอะไร
เมเปิลซ้ำกับชื่อเด็กพี่นุกเลย
บาย บายเสร็จแล้ว ฝนตกว่ะเฮ้ยฝนหยุดแล้วปะ
เขียวอะไรเขาบอกเขียวเขียวหลุดไปแล้ว
มันกดกลับไงนะพี่อย่างงี้ปะ
ดูคลิปดูคลิป
ไอ้ดู
พี่นุก
ไอ้ยี่นี่กูตีน
พี่นุก พี่นุก พี่นุกอะไรของพี่เนี่ย
เดี๋ยวกูถีบล่วงน้ำเลยเดี๋ยวกัน
ยอกยอก ยอกยอก ดูคลิป
พี่นุก
ฝนมันตก
โอ้
เอ้ยเราเปิดคาราโอเกะได้ปะ
ย
ไอ้เหี้ยแล้วฝนตกหนักด้วยนะ
พี่ตรงเนี้ย
โอ้ยไอสัตว์มึงดู
เราเปิดคาราโอเกะได้ปะพี่ตรงเนี้ย
ไม่ได้หรอกไม่มีทีวีอย่างเดียว หนักที่ไหนหยุดแล้วไอ้บ้า
หยุดหยุดห่าเลยนู่นเลย เห็นน้ำท่วมมันอ่ะ
อ๋อนั่นมันเป็นร้านไหล
พี่นุกโคตรหล่อครับเลย
ไหลทางเดียว หยุดแล้ว เบาแล้วเดินไปปะล่ะ แต่กูชาร์จแบตอยู่อะดิเดี๋ยวค่อยไป
ได้ไปได้พี่
เออ ตั้งหกโมง
เออชาร์จแบตไม่มีหรอ
นอนต้องตื่นไหมล่ะ เออชีวิต
แล้วมึงเพิ่งขึ้นแล้วก็
ไอ้เหี้ยไลฟ์ไทยเหมือนตามติดชีวิตกูอะไอ้เหี้ยเหมือนสำรวจโลกอะ ตามกูอย่างเดียวเลยสัตว์ บ้าเนี่ย อ่ะกูคุยกัน
มึงขึ้นเพลงได้โอ้ยหา ความรักความเมตตา
หิวมา
แล้วออกกี่โมงพี่วันนี้
ฮะ
ออกกี่โมง
ดูหนังกันเหรอ
ร้านนวด
เฮ้ยเย็ดโด แม่เล้าโทรมา
ฮัลโหลนัดเดทรับสาย ได้ได้ได้เดี๋ยวเดินไปไปให้ไปห้องแซมเลย
นอนห้องนี้ครับ
ตัวไม่นั่นอ่ะ เอาไว้เหรอ
ไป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 
ชักออกก่อน แบ่งปันรอยยิ้ม
สามคนเลยครับสามคน
นะ ไอ้นุกจะเรียกเด็ก ไอ้นุกจะเรียกเด็กครับทุกคน
โอ้โอละนอน้องรอดีจริง
อันนี้มึงไม่ได้ยิน
โอ้ให้แซม
พี่เอารองเท้าผมไว้ไหนเนี่ยอ๋อ
อะไรนะ โอ้เดี๋ยวเอาเดี๋ยวก่อน
ฝนตกครับ
อะไรอ่ะ เอาทำไมอ่ะ เอาผม
อะไร
ไม่รับกล้องเฉย
ห้องนั้น เออมันบอกว่าอยากกล้องมานะห้องนั้น
อ๋อห้องน้ำเหรอ
เดี๋ยวไม่ไปถ้างั้นไม่มี
อีกอีกแป๊บนึงพี่ลองลอง test เฉย
test test เหี้ยเหมือน test หน้ากูอย่างเดียวเลยอะ ไม่ test อะไรเลยอะ
เออมันไม่ถ่ายหน้าตัวเองอ่ะ
เออ กูงงไอ้เหี้ยไลฟ์สดตัวเองส่องส่องแต่หน้ากูใครจะดู นักร้องหน้าหมี เออไปส่งนู่นส่งนี้มันไป ส่งรถห้องไป
ห้องมันเล็กแหละกูเข้าใจ
มันเล็ก พี่ไม่มีอะไรให้สำรวจสไลเดอร์ไหมพี่นุ๊ก
ไปดิ
ฝนมันตก
ไอ้เขียวเองอะคุยกับคนดูบ้างไปเออแล้วเอางี้เองไลฟ์เสร็จเองเจอที่ห้องแซมโอเคไหม
ไม่เอาพี่ไม่เอา
งั้นก็ไปเลย
อย่าพึ่งดิ
มัว
จะไปเล่นแนววี
นอนแป๊บนึง
เอองั้นมึงไปชาลีไปก่อน
เออพี่แป๊บนึงอยู่ก่อนเออพี่พี่นุ๊ก
เฮ้ย ไอ้นุ๊ก
เป็นคุยแล้วจะเล่นเอาวี
เดี๋ยวค่อยไปพร้อมกัน
เย็ดแม่
ไอ้นุ๊ก
พี่
ลูกเฮียมึงจะเล่นเอาวีสัตว์
อย่าพึ่ง
โอ้
กูเอาวีเล่นได้โอ้โหมันละมากี่วันกี่สี่วันไอ้นุ๊กเอ้ย
โอ้ยะทะมัจจะ น่ะแล้วก็ส่องมาที่กูคนเดียว
แล้วมันไม่ส่องตัวเองวะ
เออกูงงเพื่ออะไรอ่ะ เพื่ออะไร เออเหมือนกับกูมาประจานอะ แล้วหัวเราะเฮียหัวเราะอยู่คนเดียวมันไอ้เขียวมัน
ไอ้เขียวมันเป็นบ้าเหรอวะบ้าไปแล้ว
เออ
เออไอ้นี่เป็นบ้าไปแล้วอ่ะ
บอกจะดูดจะดูดเยอะจะดูดเยอะ เออ ไหววะ เอ้าเอ้ามือสั่นเอ้า
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยไม่เป็นไรวะเฮ้ย
เฮ้ยมึงคุยกับมันนี่ชลีมันไหวปะวะ บ้าไปแล้ว อืม อะไรอ่ะ เครื่องติด ขำไหลโยกด้วย
เออ
อย่างเงี้ยไป
นี่อะไรอ่ะ
อา
พี่
ครบ
โอ
ไปไหน
ตีแล้วเหรอ
นะ
ครบตีแล้วเหรอ
ไม่รู้มันเรียกไปไปนั่งไปนั่งนั่งก็ได้เขียว
ไปพี่ปะ
เดี๋ยวค่อยขึ้นงั้นน่ะ
เดี๋ยวไปแล้วครับเดี๋ยวไปแล้วนะ
แค่สิบสิบนาทีก็พอเดี๋ยวค่อยไปต่อ
ไปแล้วบ๊ายบาย
โอ้ย
มา test เฉยมา test เฉยบอก เดี๋ยวดึกๆเจอกัน
test test เฉยๆครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เดี๋ยวตอนหัวหัวมันมนมันได้อยู่
เดี๋ยวมาครับบ๊ายบายเจอกัน
ไปดีกูถามหน่อย
เอ้าแล้วกูจะใส่ไปยังไงอ่ะ
ทุกคนไปละเจอกันครับ
มันเปียกไอ้นุ๊ก
บ๊ายบายเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่